เอานะครับผมสิคนเลยนะผม12 ชามวันนี้เราอยู่ใน Minecraft ใน Minigame Dead End นะครับไม่ใช่ map มันชื่อ Dead End มันที่เกม Dead End เลยโอ้โถ Minigame ที่มีชื่อว่ายิงซอมบี้นะผมอยู่กับพอยิงเนี่ยครับผมน้องก็เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มีใครเล่นด้วยมันเหงาชิบหายเลย เอาตามตรงเนี่ยเรียกมาได้คนเดียวเนี่ย
อืม
ดู เห็นป่ะเรียกมาได้คนเดียวตอนเนี้ยโห ดูดิครับถ้าเกิดเรียกไม่ได้เขาไม่เรียกมาหรอก บอกเลย ใช่ไหม
แย่
เอ้ยยิง
นี่เขาไม่สอนด้วยเวย
ยิงยิงยิง โอเคโอเคโอเคอันนี้พวกซอมบี้นะผมก็คือใน
เออ
Minigame นี้มันคล้ายกับ Left 4 Dead นะก็คือจะมีซอมบี้มาบุกนะครับ อย่างงี้นี่ได้โกเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมมีโกอยู่110 แล้วนะครับ
เออ
โอเค
อืม
โอเคโอเคโอเคโก110เอ้ยนี่อะไรคนนี้อะไรเนี่ยคนนี้อะไรเนี่ย คนนี้อะไรเนี่ยไปเลยไปไปไปจะไปไหนก็ไป โอ้ยโอ้ย reload reload reloading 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 นะ insta kill จ้า
โอ้
เอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าเอ้ยหลบไปหลบไปหลบไปหนีไปหนีไป
เฮ้ยเลือดรีอยู่
กด shift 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 มันจะกด shift ตรงนั้นไอ้ตรงที่มันพังอ่ะ มันจะเป็นการซ่อม
จริงอะ
เออเร็วเร็วกด shift เร็ว กดตรงนั้นน่ะไปยืนพื้นที่ใกล้อย่างเงี้ยนี่
อ๋อ
เออ โอ้ยเล่นเล่นให้มันในดีหน่อยดิโอ้โถ ดูดูดูเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย
เอามายิงเองเลยไหม
ก็หลบไปเด้
โหล ไม่ลบเว้ย
โอ้ย เอ้ย double go double go สนุกแล้วงานนี้ double go จ้า
โอ้ย หืม
โอเค double go จ้าสนุกแล้วจ้างานนี้มี
เฮ้ย
อะไรอะไรไหวเปล่า
พิกซอมบี้ไอ้บ้า
โอ้ยไหวนะไหวนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้จ้า double go ครับผม double go กำลังมันหมดยังวะยังไม่หมดนะ double go โอเค
อุ้ยมีหมาด้วย
เฮ้ย เออหมามันกัดนะระวังด้วย โหดโหดหมาโหด
อืม
ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะ
ได้อยู่ เอ้ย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 แต่ไม่ไหวแล้วอ้าว
เฮ้ยหนีมาหนีมาเอ้าเวรกรรมเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เอือ
เอ้ยเอ้ยมันมีเวลาจำกัดนี่หว่า20 วิเวรกรรมละแป๊บเดียว
25พี่มีเพื่อนมาช่วยอยู่
โอเค เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีไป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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายอีกรอบแล้ว
หนีแล้ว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  โอ้
เฮ้ยอื้อหือ
โอเค
หมาตามเพื่อนอยู่
โอ้ ตามเพื่อนอะไรแหละตามตัวเนี่ย โถทาง
<laughs> ไม่ได้หมายถึงซอมบี้ดิหมายถึงหมา
ก็หมามันตามกู หมาตามผม
<laughs> ก็ตามเพื่อนไง
ไปเนี่ยพลอยก็มันตามผมไหม
มันก็ตามเพื่อนไง
โคตรเซ็ง
อุ้ยซอมบี้ TNT
ไอ้ใจซอมบี้ซอมบี้นี่ดิ ระเบิดเออระเบิดจ้า เอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงไอ้ซอมบี้ TNT แล้วมึงอะไรจักจ๋าไอ้ซอมบี้ TNT นะ
อุ้ย
ระเบิดไปเลย โก้ขันครับผม
อืม
นี่ ตอนนี้ตังมีเยอะอยู่นี่ว่าไปเปิดห้องนี่ว่า
เปิดห้อง
เฮ้ยอย่าคิดลึกดิ นี่คิดอะไรเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
รู้ว่าคิดอะไรรู้ว่าคิดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้รู้นะว่าคิดอะไรอ่ะรู้นะว่าคิดอะไรอ่ะ
กอด
ไม่เอาไม่เอามันเด็กไม่ดี
อะไรอ่ะเขาผิดอะไร
เด็กไม่ดีเด็กไม่ดีแล้วนี่ไงมีคนเปิด hotel แล้วมีคนเปิดห้องแล้ว
อืม
โห ยังไม่กลางคืนแล้วนะเปิดห้องกันแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ก็ดีนะ
กดแท็บมาไอชิบหายผู้หญิงสาม
ยังไงล่ะโดนล้อมรอบ
ไม่เอาไม่เกี่ยวไม่เอาไม่เอายิงกูกลัวอยู่ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยประเดประเดนาย ซอมบี้เป็นไงบ้างปึ๊บ
ชึบ
เฮ้ยโอ้นึกว่าต้องให้ช่วยไม่ เฮ้ยมา ทางนี้ไหวเปล่า
ว้า
ข้างหลังมีนะ
ว หมาใช่หมา
โอเค ข้างหลังมี
หมาหมา
โอเค
หมา
ปึ๊บ
โอเค
เฮ้ย
ปึ๊บฮะ
เพื่อนโดนพี่ซอมบี้
ก็นั่นเอ้ยข้างหลังมีตามอนเป็นหนึ่งตัว
ใช่เหรอ โอเคโอเคเปิดออฟฟิศแล้วเปิดออฟฟิศแล้วเปิดออฟฟิศแล้ว
ซอมบี้ไงใครล่ะ อ่า
ออฟฟิศมันจะมีขายชุด นี่ไง
อุ้ย อุ้ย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 หมาหมาหมา
เอ็งกลับแล้ว
ไอหมา
เอ็งกลับแล้ว
ไอหมาเอ้ย
เฮ้ยหมาแล้วล่ะหมาเหม่ออะไรไม่เกี่ยวแล้ว
หมา หมา อย่าตามมาดิ
เอ้ยมีคนตายโอ้โห
จริงดิ
นั่นดันมันไปบุกเดี่ยวมั้งเฮ้ยระวัง
กำละ โอ้ยจะตายแล้ว
เราไปโอ้
ตายแล้ว หนีไม่ทันอ่ะ ก็แย่เลย
โอเคคืนชีพแล้วนะ
อุ้ย ใจ
โอเคโอเคเข้านี่ก่อนนะ
โอ้ยตายแล้ว
right click to purchase โอเค ปืนไรเฟิลปืนไรเฟิลผสมกับ shotgun เอาไปดิ shotgun กับไรเฟิลเอาเด้
ปึ๊บ
เอาไงอะเอาไงอะมี shotgun กับไรเฟิลเอาเด้ ให้หมดอะ เฮ้ย
ถามจริงการปิดประตูมันช่วยอะไรไหมเนี่ย
เออ
อุ้ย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 ัอุ้ยเกือบ
ม นช่วยกันได้นิดเดียว แต่ถ้าเกิดมาหลายทางมันช่วยกันไม่ได้ เฮ้ยเราไปเดี๋ยวมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้ว ปึ๊บ
เอาไป โอเคไหวนะ
อุ้ย
โอเค เฮ้ยไหวป่ะไหวป่ะเอ้ยเรามากัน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 เรา
อืม
เออ โคตรเยอะ
อุ้ย อยู่ดีๆก็แหลกชั่วครู่
เอาเพื่อน เราอะเพื่อนเราออกเพื่อนเราเข้าออฟฟิศไปละ
เออไปไหนแล้วอ่ะอ๋อ
เข้าออฟฟิศเข้าออฟฟิศ โอ้พระเจ้า
มันมีอะไรบ้างอะ
มันมีปืนขายปืนขายเอาเงินซื้อปืนเงินซื้อปืนเอาเนี่ยเห็นไรเฟิล ammo ไหมกดซื้อ
กดเสื้ออ๋อเฮ้ยเจ๋งอุ้ย
เอ้ยเร็วเร็ว
ชึบ
เออ
อ่า ได้อยู่
โอ้พระเจ้า ดูดิเนี่ยต้องมาอะไรต้องมาเสียเวลากับใครเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ
มันใช่เรื่อง ที่ควรแบบว่าแบบต้องช่วยกันป่ะเอ้ยซื้อก่อนดิซื้อก่อนดิ
คือแล้วโอ้โหหมา
โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุกกระตุกช่วยด้วยช่วยด้วยกระตุกกระตุก
อุ้ยอุ้ย
โอเค
อุ้ย โอ้จะตายแล้ว ว้าว
โอเค double go double go nice show time
อุ้ย
ต่อไปต่อไปต่อไปนี่เป็นเวลา show time นะครับผม
อืม อืม ว้า
เอ้ยระวังระวังเอาไม่ใช่ดีกว่า
อุ้ย
เออ
แต่
เออเออ
ข้างหลังข้างหลัง
เออ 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 เฮ้ย ปัดเป่าปัดเป่า ข้างในนี้มีไหม
ทำไมเห็นไม่โดนเลยวะ
มีจริงด้วย ปัดเป่าปัดเป่า
พี่ม่อนอยู่ไหนวะ
เออเพื่อนเราตายอ่ะ โอเค
ตายแล้วเหรอ
เพื่อนเราตายเมื่อกี้เอ้ยได้
กำละ
speed ได้ speed โอ้โหได้ speed 2มาอ๋อเราช่วยเพื่อนเราจะได้ speed 2โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดแกลเลอรี่กันแล้วกันโอเคแกลเลอรี่
อืม
เกาะทองจัดมา
เออ
เวรกรรม มันกำลังทุบ
อุ้ย
มาอีกแล้วเหรอเพื่อน
โอ้จะ
เอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โอ้ ปัดเป่า ปัดเป่า สองตัวสองตัวโอ้โห เป็นกรรมละ
อุ้ยเพื่อน
เพื่อนล้มเพื่อนล้มช่วยเราช่วยเรา
จะเขาจะล้มแล้วเนี่ยเออ
เออ
<laughs>
เออ
เพื่อนใกล้ตายแล้วอีกนิดนึง
เออ เออ
เพื่อนอีก10 วิเพื่อนข้าง
เออ และเองกี่วิพออีกกี่วิ
ๆของเขา ใกล้ ไม่รู้ดิมันดูตัวเองยังไงวะ
อีกกี่วิกี่วิ
ของเขาอีก6 วิของเพื่อนอีก3เพื่อนตายแล้วของเขา 4 3 2
โอ้โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันขอโทษไม่ทัน
1 ตาย
โอเคตัวคนเดียว
สติ๊กเกอร์มองนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยผ่าเต็มเลย
เออ
เพิ่งเห็นตรงนี้แม่งมีหัวซอมบี้เลย เฮ้ยอ้าวมันเกิดได้ด้วยเหรอ
คืนชีพไหม โอเค ขอบคุณมาก
เจ๋งแฮะ
โอ้ยดูได้ดูด้วยใครเดอะแบกอะ แม่ทำตัวไร้ประโยชน์ซะเปล่า
ขอโทษละกัน อุ้ย
ขอโทษแล้วมันขอโทษแล้วมันมีประโยชน์ขึ้นไหม
มีละกัน
ทำไมกล้าพูดคำว่ามีด้วยล่ะ
<laughs> กล้า อุ้ยแต่ใกล้ตายแล้วเอือ
เป็นกรรม ตายอีกแล้วเหรอเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเอาเดี๋ยวขอไป
ตายแล้ว โคตรโคตรจะมีประโยชน์อะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้ไหน
อยู่ข้างบน
โอเคโอเค
อยู่ในออฟฟิศ เพื่อนเพื่อนใกล้ตาย
โอ้ ย
จะตายตามแล้วเนี่ย
ตาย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 โอ้โห
เอ้ยยังยังยังต้องไม่ตายเว้ยต้องไม่ตาย
ต้องไม่ตาย
สามสองหนึ่งเราเนี่ยแหละตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพยายามเดี๋ยวพยายามนั้นให้
เสียงระเบิดนี่มาจากไหนวะเนี่ยอ๋อไอ้ ซอมบี้ อ้าว
เออ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอเค โอเค
โหทั้งระเบิดพ่อระเบิดลูก
อ๋อบอสมาบอสมา
จริงไง
บอสมา มีทางเดียวที่สู้บอสมีทางเดียวที่สู้บอส
อ่า
มีทางเดียวสู้บอส rocket launcher
เฮ้ย สู้ๆ
เดี๋ยว
แม่งระเบิดใหญ่เลย
โอ้ย โอ้ย rocket launcher โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมดแล้วฮิวเลยฮิว
เราจะตามอย่างใกล้ชิด
อะไรบอส อะไรบอสอะไรบอส โอ้ยตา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 ย
เฮ้ยต้องไม่ตายเว้ย
จะไม่ตายยังไงล่ะ
แต่มันวิ่งไวอะ ทำไมมันโคตรขี้โกงมันโคตรวิ่งไว
โอ้ โอเค อ้าวกระสุน shotgun หมดขอบคุณมาก โอเคกระสุน
กระลำ
shotgun กระสุน shotgun หมดกระสุน shotgun หมด เป็นเก่าแล้ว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  shotgun shotgun โม่
แม่งวิ่งโคตรไวอะ ระเบิดเอาระเบิดเอา เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วอย่างนิดนึง
แล้ว โอเค โอเค ปึ๊บโอ้โห
เหมือน งอ เห็นแล้วล่ะ จะวิ่งไปซื้อหมวกก็ไม่ได้ซื้อโคตรแย่เลย
โอ้ยดูด้วยโอ้พระเจ้า
ชึบ
rocket launcher ระเบิดไป เฮ้ยระวัง
อือฮึ
ตอนนี้ยากกว่าเดิมนะ ยากกว่าเดิมเยอะด้วย
นั่นน่ะสิ ก็ผ่านบอสเมื่อกี้ ตายแล้ว
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหกองทัพมันเป็นกองทัพซอมบี้เลย
เออ
เอ้ยว่ามีตัวติดไฟลืมไป
จริงดิ
ใช่ โอ้ยกระตุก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 ตายยังตายแล้วเหรอ
อุ้ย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  ยังยังยัง
ไม่
ตายแล้ว
ผมมันตายแล้วโอ้กระตุกว่ะ
ตายแล้วเหมือนกัน
โอ
over game over
้ GG กระตุกมันกระตุกอะจู่ๆมันกระตุกเป็นช่วงหนึ่งอะ โอ้พระเจ้าโคตร
กัมบรอย
too bad too bad อะ11 นาทีว่ะเวลาที่ใช้โอ้โหมาอีกตานึงแล้วกันนะ
ไป
อีกสักตาครับผม
อ๋อ ปึ๊บ
มา โอเคครั้งนี้ก็จะอยู่กี่ราวอะ
เฮ้ยอยู่ไปจนจบเลย
จบเลย โอเค
มันมีให้จบปะวะ
มี You guys know how to play อยากจะถามแกมากกว่าป่ะว่าแกรู้ป่ะว่าวิธีเล่นคืออะไรนะไอ้หนู <laughs> แหมโถโชว์เทพแอมโปร
อ่ะโป
โปร
เข้าไปตรงนู้นอะเราไปตรงนี้กันเลย
เปิดออฟฟิศ
ดับเบิลโก อ๋อ
โอเค
อ๋อ reload reload ไวอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ
โอเค reload กระสุนของลูกเนี่ยลูกโม่จะมีอยู่285 285น่ะ ทั้งหมด
อืมจริงดิ
พอตังค์หมดก็ต้องซื้อกระสุน ใช่
เออ อุ๊ยประตูเริ่มพัง
โอเคไหวปะ
ได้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 อยู่
ไม่ double มีคนได้ double gold อ่ะ
เขาเอง
อ๋อเขาเองใช่ไหมเขาเอง
เขาเองแหละ
ใช่ไหม
ใช่เขาเองอ่ะ
โอเคครับผมไม่เป็นไร เราสามมาแล้วเว้ยขอโทษหน่อยเถอะ
งอ
ขอเป็นออฟฟิศ please wait a minute นะ
อุ๊ย reload max ammo
โอเค โอ้ย เพื่อนไหวปะโอ้ยฝ่ายแล้วมา สองทาง
อุ้ย
โอเค เฮ้ยถ้าเกิดยิงโดนหัวได้นั่นเลยวะ
ใครทิ้ง ดิ
ยิงโดนหัวมันได้สองมันได้ go to op
เออ
E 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 โอเค
ฮะ
เฮ้ยข้างหลังระวัง เฮ้ยเขาบอกเข้าฟิตแล้วเพื่อนคอยเข้าฟิตก่อนคอยเข้าฟิตก่อน
อ่ะฮะ
เข้าฟิตก่อนเข้าฟิตเลยเข้าฟิตเลย เข้าฟิตเลย
อ่ะฮะโอเค
โอเคเพิ่งสด
มาแรน
เข้าฟิตก่อนซื้อเกาะซื้ออะไรพวกนี้เรียบร้อยก่อน โอเค โอเคนะ โอ้พระเจ้ามันเริ่มมาแล้ว
อุ้ยหมา
เออในออฟฟิศ
ตกใจหมาคิดว่า ซื้อ shotgun แม่งอุ้ย
เราซื้อกันเลยเอ้ย double gold drop
ใจะเย็นเอ็งไปยืนอยู่อย่างนั้นหมาเกิดเลย
ฮะใช่เหรอ
เปล่ามันหมายถึงมันไปยืนอยู่ตรงประตูแล้วมันไม่ยอมยิงไง
อ๋อ
อุ้ย
เป็นกำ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 
อุ๊
กระตุกกระตุกกระตุกโอ้ย
โคตรกระตุก
โอเค เดี๋ยวจัดการข้างนอกให้นะจ๊ะ เปิดแกแล้ว
ทำไมมันยิงไม่โดนเนาะไม่เข้าใจ
ไม่รู้สิ
โอเค
อุ้ยลาวไฟแล้วอ่ะเป็นกลับแล้วซื้อ shotgun กันดีกว่าไม่มี shotgun เลย
อืม อะไรเนี่ย
ซื้อกันซื้อ shotgun กัน
เดี๋ยว
อะไร
ไม่เป็นอย่างนี้เลยแหละ เจ๋งเดียว
เป็นกำเป็นกำเป็นกำ
วิใจเย็นใจเย็นตี
เออ โอ้ เออ เอ้ยไหวป่ะเอ้ยลงมาลงมาก่อนลงมาลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวป้องกันให้
อุ๊ย
เป็นกรรมละ
โอ้
เออ เออ เออ
เดี๋ยวเพื่อนโดนลุม วิ
มีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ไอพวกเบบี
ลงไปเร็วลงไป
ไอเบบี โอ้โหมาจากทางไหนเนี่ย
เออ เออระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โห เฮ้ยจิ๋ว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 
จิ๋วแม่ง
โอ้โห เยอะเยอะจิ๋วเยอะจิ๋วเยอะ
อันนี้เขารออะไรเนี่ย
รอเปิดแกลเลอรี่
เหรอ เอาไปเปิดก็ได้ อ่ะ
โอเคโอเค
<laughs> หมดตัว
ซื้อชุดก่อนกันแล้วกัน
หมดตัวแล้วง่ะ500 แน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แย่จุม
หาใหม่ได้หาใหม่ได้
เฮ้ยหมู
ไปกลับไปกลับช่วยด้วย
หมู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 
เฮ้ย เฮ้ยพอยิงใน insta kill for 10วิว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีบ้าเอ้ย
เออ
โคตรจะแย่
เออ
ชึบซื้อชุดได้ยังวะยัง
ว้าว
อีบ้าตังค์ยังไม่พอ
ฮัลโหลตอนนี้รู้สึกมันกระตุกอะค้างปะพลอย
ไม่นะ วิ่งปกติใช่
ไม่ค้าง ค้างคนเดียวใช่ไหม
<laughs> อาจจะเป็นเช่นนั้น
โอ้พระเจ้า เจ้าช่วย
เดี๋ยว
เห็นว่ามันกระตุกอะเห็นว่ามันค้างอะ ฮัลโหล
เพื่อนโดนยิงไม่นะไม่ค้าง
ไม่ค้างเลยเหรอ
เออ
ทั้งเกมค้างเลยตอนนี้
ไม่ ตายละมอน
ใช่เหรอ
ม่อนไม่คือม่อนน่ะ น่าจะม่อนค้างอ่ะ
โอเค
เพราะเขาปกติ
พระเจ้ามันค้างเลยตอนนี้วะ
ตายละเดี๋ยววิ่งไปซื้อเสื้อเกราะก่อน ชิบ เฮ้ยอันล็อกดิเออ
แล้วมัน ไม่ น่าได้นั่นอะมันไม่ต่อไม่ปฏิปต่อให้ด้วยนะ
กำ
โอเคถือว่าตายแล้วใช่ไหมตอนนี้ตายแล้วใช่ไหม
ยังไม่ตายเห็นม่อนวิ่งอยู่เนี่ย
วิ่งอยู่เหรอ
เออ
ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยวะ
ไม่เห็นม่อนวิ่งอยู่เนี่ย เห็นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่เนี่ย
ไอพิกเซลเอ้ยทำอะไรฉันเนี่ย
นี่ม่อนเป็นไรเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ครับเซิร์ฟทั้งเซิร์ฟตอนนี้ผมแม่งพังไปแล้วโอเคไม่เป็นไรสำหรับของผมพังไปแล้วนะของผมก็ปิดไปคลิปไปตรงนี้กัน
ครับ
อินดี้อินดี้อินดี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องจบนี้ก่อนนะครับ see you again ครับเจอกันครับ bye